สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะมาเล่าประวัติคร่าวๆของไก่สวยงามอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังในขณะนี้นะครับ ไก่สวยงามตัวที่ว่านะครับ ก็มีชื่อว่าเจ้าแสนงามนะครับ เป็นไก่ ของสอมิสุวรรณนะครับ ตัวนี้ เจ้าแสนงามนะครับ ก็จะเป็นลูกของเจ้าแสนกลบวกแม่ชามะนาวนะครับ ออกมาเป็นสีสานะ แต่ว่า ก็เป็นไก่ที่สวยงามอีกตัวนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องของเจ้าแสนกลกันก่อนนะครับ แสนกลนี่ก็จะเป็นไก่เยียนะครับ ที่มีความสวยงามระดับเบอร์ต้นๆของประเทศเลยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับสำหรับความสวยงาม เพื่อนๆให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับเจ้าแสนกลนะครับ เจ้าแสนงามนะครับ เคยทำการแสดงเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ได้ที่ 1 สวยงามมาเลย แล้วก็รอบนี้นะครับขึ้นทำการแสดงในหลักหลาย 10M นะครับ ก็ตอนนี้ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบฝั่งไหนเชียร์ฝั่งไหน สอมีสุวรรณหรือว่าตะวันสีทองก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจไก่สวยงามนะครับ ก็นี่เลยแบรนด์นี้เลยนะครับของผมนะครับที่ทำอยู่นะ ก็จะเป็นแบรนด์นี้เลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้สายพันธุ์นะครับ ไปต่อยอดไปพัฒนาสำหรับเรื่องไก่สวยงามก็ add ไลน์เข้ามาที่ 0953588180 นะครับ 0953588180 นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการอยากจะได้สายพันธุ์ไปพัฒนานะครับ ก็ฝากเพื่อนอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ